ค่ะ คุณกรภัทรคะ
ครับสวัสดีครับนุ้ยครับ
ค่ะ ภาพตลาดต่อเนื่องพรุ่งนี้เป็นยังไงบ้างคะพี่
ครับจริงๆก็ ภาพความผันผวนของตลาดโดยรวมก็ต่อเนื่องจากเมื่อวานนะครับที่เราคิดว่าตลาดเองเนี่ย
ค่ะ
น่าจะยังคงมีความเสี่ยงการปรับฐานเล็กๆอยู่นะครับต่อเนื่องในวันนี้นะครับแล้วก็ หลักๆคือเรื่องตัวความผันผวนตลาดเงินนะครับที่เราได้เรียนไป มีภาพของเมื่อวานนี้นะครับวันนี้ก็เห็นตลาดมีภาพการย่อเล็กๆแต่ว่าเริ่มเห็นเซนติเมนต์ที่ดีขึ้นครับของหุ้นรายตัวนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ตลาดเอเชียนะเริ่มมีโมเมนตัมของการฟื้นตัวขึ้นมา สิ่งสำคัญที่เราเห็นนะครับก็คือ กระแสของตัว dollar index นะครับก็คือดัชนีชี้วัดตัวค่าเงินดอลลาร์เนี่ยยังคงมีแนวโน้มเป็นภาพของการ ทรงตัวนะครับถือว่าอ่อนค่าต่อเนื่องนะครับแล้วก็ค่าเงินเอเชียในเชิงเปรียบเทียบยังแข็งค่าอยู่ตัวนี้ก็เป็นตัวที่บ่งชี้ว่ากระแสเงินไม่ได้เปลี่ยนทิศนะครับเงินยังคงเข้าเอเชียต่อเนื่องนะครับเพราะฉะนั้นมองข้ามไปพรุ่งนี้ผมคิดว่า ตลาดเอเชียแล้วก็ไทยเนี่ยน่าจะเริ่ม rebound ขึ้นมาแล้วนะครับก็ตลาดหุ้นไทยก็จะมีแนวรับนะครับที่เดิมนะครับหนึ่งห้าหกห้านะครับกับหนึ่งห้าหกหนึ่งแล้วก็ต้านด้านบนเนี่ยอยู่ที่หนึ่งห้าเจ็ดสามนะครับกับบริเวณหนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบนะครับก็จะเป็นภาพของการที่น่าจะเกิด technical rebound เกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ครับ
อืม ค่ะ แล้วหุ้นรายตัวล่ะคะ
หุ้นรายตัววันนี้โดยส่วนใหญ่ก็เป็นภาพของการออกข้างนะโดยรวมแต่ว่า สิ่งที่เราเห็นสัญญาณที่ดีขึ้นก็คือกลุ่มธนาคารพาณิชย์นะครับเริ่มถูกพยุงอยู่นะครับหลังจากที่จิตวิทยาลบเมื่อวานเป็นเรื่องตัว เห็นสัญญาณ เอ็น พี แอล นะครับของหุ้น เค ที บี มันเร่งตัวขึ้นมานะครับแล้วก็วันนี้เองเนี่ยนะครับตัวแบงก์ใหญ่ตัว เค-Bank ก็รายงาน เอ็น พี แอล ที่ลดลงนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ความเชื่อมั่นโดยรวมของตัว sector แบงก์ก็เริ่มดูดีขึ้นนะครับแล้วก็จริงๆแล้วการลงทุนของแบงก์จากจุดนี้ไปเนี่ยผมคิดว่าอยากให้โฟกัสที่เรื่องตัว earning มากกว่านะครับเพราะว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ยกำลังมีภาพของการค่อยๆฟื้นตัวนะครับอย่างเป็นลำดับขั้นตอนนะครับแต่ว่าพวก loan growth เนี่ยมันไม่ได้โตเร่งตัวอะไรมากมายนะครับการโตระดับประมาณ ห้าถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย โอกาสที่เห็น เอ็น พี แอล ผันผวนเป็นรายไตรมาสเนี่ยยังคงมีโอกาสเกิดขึ้นได้นะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่คิดว่าจะเป็นตัว support earning ในปีนี้จะเป็นเรื่องของการที่เราจะเห็น loan growth ค่อยๆโตนะครับแล้วก็เรื่องตัวการตั้งสำรองที่ลดลงเพราะว่าช่วงหนึ่งต่อปีก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับการตั้งสำรองของตัวธนาคารขนาดใหญ่เนี่ยมันมีสัญญาณการเร่งตัวมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นหุ้นในกลุ่มแบงก์เองน่าจะเริ่มมีสัญญาณที่ดีขึ้นก็ตัวที่เราแนะนำเมื่อวานนะครับโดยส่วนใหญ่ก็ถือว่าค่อนข้างดี
ค่ะ ค่ะ
ตัว เอส ซีบีนะครับก็เริ่มมีสัญญาณการกลับตัวนะครับก็ดูแนวต้านที่บริเวณหนึ่งร้อยหกสิบสองนะครับกับบริเวณหนึ่งร้อยหกสิบสามจุดห้านะครับแนวรับอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบเก้านะครับไม่น่าจะย่อหลุดจากจุดนี้ละสำหรับตัว
เอสซีบี
เอส ซี บี ส่วน บี บี แอล ก็ต้องบอกวันนี้มัน เอ็กซ์ ดี นะครับสี่บาทก็ ลงไปแค่สามบาทห้าสิบก็คือได้ เอ็ก ดี ส่วนเพิ่มมาประมาณ ศูนย์จุดห้า ถือเป็นภาพที่ค่อนข้างจุดในการเข้าซื้อตรงนี้ถือว่าค่อนข้างน่าสนใจนะครับ
ค่ะ
ก็น่าจะเริ่มฟื้นตัวขึ้นมาแล้วก็แบงก์ตัวอื่นก็น่าจะเริ่มมีสัญญาณเชิงบวกตามกันแต่ต้องต้องรอระยะเวลานิดหนึ่งถ้าดูตัว leader ก็ดูตัว เอส ซี บี นะครับกับตัว
อืม
บี บี แอล ก่อนนะครับ
ค่ะ
ในส่วนตัวแรงส่งอีกอันนึงเนี่ยผมคิดว่าวันพรุ่งนี้เองเนี่ยนะครับเรามีโอกาสเห็น Energy ฟื้นตัวขึ้นมานะครับก็คือกลุ่มพลังงานภาพตัวดอลลาร์อ่อนค่านะครับน้ำมันเริ่มดีดตัวรับ sentiment ในเรื่องของตัว ซาอุเองนะครับมีการเปิดเผยรายละเอียดว่าเริ่มเห็นสัญญาณนะครับของประเทศสมาชิกเนี่ยนะครับ มีความเห็น พ้องกันนะครับว่าจะขยายการลดกำลังการผลิตออกไปอีกนะครับนั่นก็จะทำให้ตัวราคาน้ำมันเนี่ยมีภาพการฟื้นตัวต่อเพราะฉะนั้นนะครับวันพรุ่งนี้เนี่ยให้จับตาเลยนะครับปตท.มีโอกาสดีดตัวขึ้นไปนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่เอ่อสามร้อยเก้าสิบสี่นะครับกับบริเวณสามร้อยเก้าสิบแปดเป็นแนวต้านก่อนนะครับที่สามร้อยเก้าสิบนะครับปสผ.ที่ย่อลงมานะครับแล้วก็พักที่บริเวณเส้นยี่สิบห้าวันเนี่ยก็มีโอกาสที่จะกลับตัวขึ้นไปนะครับที่แนวต้านบริเวณเก้าสิบเจ็ดบาทนะครับแนวรับอยู่ที่เก้าสิบห้าสำหรับตัวปตท.สผ.นะครับส่วน
ค่ะ
Mid Small Cap อัปเดตจากเมื่อวานนะครับ
ค่ะ
โดยรวมเป็นออกข้างเกือบหมดนะครับก็อย่างตัว บีแลนด์นะนะครับบีแลนด์ก็แกว่งบวกทั้งวันนะครับแล้วก็ปิดที่เดิมนะครับ
บีแลนด์ค่ะ
หนึ่งจุดแปดสี่ ยังไม่สามารถเบรก หนึ่งจุดแปด ได้ก็ต้องรอสัญญาณการเบรก หนึ่งจุดแปดหก ขึ้นไปนะครับ
ค่ะ
โมเมนตัมของการเก็งกำไรถึงจะกลับเข้ามา อีกตัวหนึ่งนะครับตัว พี ที ซีนะครับเมื่อวาน
พี เอสทีซี
ขึ้นไป ศูนย์จุดแปด นะครับแล้วก็วันนี้ขึ้นไป ศูนย์จุดแปดสอง ไม่ผ่านครับลงมาพักที่ ศูนย์จุดเจ็ดแปด ก็โดยรวมวันนี้เรามีการทำ preview earning นะครับ คิว หนึ่ง คาดการกำไรไว้ที่ระดับประมาณ สิบเอ็ด ล้านบาทนะครับกลมๆก็เป็น
ค่ะ
turnaround ขึ้นมาจากไตรมาสก่อนที่ขาดทุน ยี่สิบ กว่าล้านนะครับหุ้นน่าจะเป็นภาพของการซิกแซกขึ้นนะครับ
ค่ะ
ก็ดูแนวต้านที่เดิมนะ ศูนย์จุดแปด กับ ศูนย์จุดแปดสอง ก่อนแนวรับก็ บริเวณ ศูนย์จุดเจ็ดหก สำหรับตัว พี ที ซี นะครับ ในส่วนของตัว ที่มีถามมานะครับว่านำยงนะมีคนถามว่า
นำยง
เอ่อจะเป็นยังไงบ้างนะครับอย่างที่ผมเคยบอกไปนำยงเป็นหุ้นซิกแซกขึ้นไม่เร็วนะครับจริงๆราคาตัวนี้ก็ถือว่ามันก็ขึ้นมานะครับจากระดับที่เราเริ่มแนะนำคือสองสามบาทครับ
ค่ะ ค่ะ
ภาพของการยกฐานยังเกิดขึ้นต่อเนื่องนะครับถ้าดูภาพมวลตั้มเทคนิคแบบนี้นะครับมันมีแนวรับตรงไหนบ้างก็คือ สิบสี่จุดเจ็ด นะครับ สิบสี่จุดห้า เนี่ยไม่ควรย่อหลุดนะครับต้านบนก็ สิบห้าจุดสอง กับ สิบห้าจุดห้า ยังเป็นหุ้นที่แนะนำถือลงทุนเหมือนเดิมนะครับ
อือฮึ
แล้วก็ มีคนถาม เอส เอ็น ซี เนาะใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ก่อนหน้านี้ถามว่า เอส เอ็น ซี ยังไงบ้างนะครับที่เราแนะนำมา
อืม
เอส เอ็น ซี นะครับก็ อย่างที่เราได้เรียนไปว่ารอบแรกเนี่ยเล่นเป็นการเก็งกำไรขึ้นมานะครับ ศูนย์จุดเจ็ด บาทการล็อก profit
อืม
เพราะว่า คิว หนึ่ง เนี่ยกำไรยังไม่สู้ดีนะแล้วก็จุดที่ใครไม่มีนะครับอยากลงทุนรอบใหม่ให้ดูบริเวณสิบหก
อืม
บาทบวกลบตรงนี้แหละ นะครับเป็นจุดที่ผมคิดว่าสามารถซื้อลงทุนรอบใหม่ได้
ค่ะ
นะครับพ้น
ค่ะ
คิว หนึ่ง ไปเนี่ยคิดว่าผลประกอบการโดยรวมน่าจะเริ่มมีสัญญาณเชิงบวกมากขึ้นครับแนวรับตอนนี้จะมีตรงไหนบ้างนะครับก็ สิบห้าบาทเจ็ดสิบ นะครับต้านบนก็ สิบหกจุดสอง ผมคิดว่าจะเป็นการเปิดตัวออกข้างก่อนสำหรับตัว เอส เอ็น ซี ครับ
ค่ะ ได้ค่ะ ตัว ทีเฟก ล่ะคะ
เอ่อเดี๋ยวอีกที่หนึ่งครับตัวหนึ่งนะเมื่อวานพูดถึง
อ๋อ
ไอ วี แอล ไปครับ
ใช่ใช่เลย
ไอ วีแอลยังออกข้างนะนะครับก็ดูแนวต้าน
ไอวีแอล
สามสิบหกจุดสองห้า เหมือนเดิมนะครับกับ สามสิบเจ็ด แนวรับก็ที่ สามสิบห้า บาทสำหรับตัว ไอ วี แอล ครับ
ค่ะ ที่เฟกค่ะ
ที เอฟ เอ็กซ์ Series M นะครับเมื่อวานที่คุยกันก็คือแนะนำเปิด position trading long ใหม่นะครับสำหรับคนที่
อืม
เล่นเก็งกำไรเล่นรอบจบที่ระดับ หนึ่งพันสามร้อย หนึ่งพันสี่ร้อย ไปก่อนหน้านี้นะครับ
ค่ะ
โซนนี้เป็นโซนที่เราเปิด long บริเวณ เก้าเก้าสอง นะครับจนถึง เก้าเก้าหนึ่ง จุดในการ stop loss นะครับก็คือ เก้าเจ็ดแปด นะครับแต่ขออภัยนะครับ
อือฮึ
เก้าแปดเจ็ด นะครับผม
เก้าแปดเจ็ดค่ะ
ใช่ครับผมแล้วก็ข้างบนเนี่ยเรายังมองกลับไปที่ หนึ่งพัน อีกรอบหนึ่งก่อนแล้วก็ หนึ่งพันสี่ร้อย ครับ
ค่ะ เอาล่ะ
ตัวทองคำนะครับ
ค่ะ
ทองคำก็เอ่อเห็นว่าเราถือลองมานะครับรอบใหญ่แล้วก็ ยังคงเหมือนเดิมก็คือถ้ายังไม่หลุด หนึ่งสองเจ็ดห้า เราถือต่อนะครับก็เห็นว่าสองวันที่ผ่านมาเนี่ยมีลงมากระแทกบ้างนะครับแต่ยังไม่หลุด หนึ่งสองเจ็ดห้า ก็ถือลองต่อได้ครับ ถ้าหลุดหนึ่งสองเจ็ดห้า
ได้
เราก็จุดหน้าลองข้างบนนะครับก็ดูกลับไปที่เดิม หนึ่งสองเก้าห้า แล้วก็เป้าแรกที่เรามองไว้ หนึ่งพันสามร้อย เนี่ยยังไม่ถึงก็รอดูนะครับค่อยๆดูไปครับ
อืม ได้ค่ะพี่กรภัทรครบถ้วนเลยขอบคุณมากๆนะคะ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณด้วยนะคะสำหรับคุณกรภัทร วรเชษฐ์ค่ะผอ.อาวุโสฝ่ายวิจัย